สบายดียามเสาวคุณแม่พี่น้องปีป่านะอาถุกถุดฐานดเด้อจ้ะเด้อทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวแล้วก็ต่างประเทศพี่น้องจ้ะค<อ>บพ่อกบภาพคือเก่าพี่น้องเจดสาแดกพี่น้องเลยสายแดดสายหล่อสางัดพี่น้องเอ้ยกลับสบายดีเด้อสบายดีป่าลูกสบายดีป่า,า,าน้อาล้มหนาวพี่น้องเลยดูแลสุขภาพเด้อจ้ะเด้อเมือนี้ก็เป็นเมือที่สองของการโครงการอีซังไหลพี่น้องโมโห โครงการจกน้องน้องกะทินนะจกน้องละอีร้อยเสียเหตุยังอีร้อยฉันลงไปอาบหน<อ>้าบอถ้า<อ>ก็ได้สามสิบกรวดพี่น้องเลยนี่ได้ดินก็นได้ไปหานพี่น้องเลยสามสิบกรวดสิบก็ได้จกงเ,เงินเพิ่มอีกบอกนี่ะว่าอยากได้ร้อยโหลดวดินมันคือหน่อยอีแท้ เอ้บเวรน้องมันคือนหน่อยแท่าอยากเห็นน้องซี่ใหญ่ในแจ้กหน่อยไม่ใช่หอดผุนอยู่บนเนาะเออแม่เหาอย่างใคเจ้าปู่ต้นตป่วยเลยเออจะเหาอย่างใคเจ้าปูกต้นมาผ่ารรยากาศลมหนาวพี่น้องเลยสามสีห่หกวันเลยล่ะหนาวมาในกระน้องจะได้รีวิวให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมความคืบหนาพี่น้องเลยของโครงการบ้านนอกบนหน้าเ้ามอะไรแบบน้พี่น้องเลย ตามฟันเหล็กหน่อยเนาะฟันไหวายากได้น้องแต่ก็เห็ดเที่ยงหน้าไดน,น่อยแล้วก็ปลูกพักปลูกหญ้าปลูกต้นไม้ต้นตอกตามหัวขิดบรรนนกบรรน,นาเนี่ยแหละพี่น้องเอ้ยก็เห็ดไปเรื่อยๆคอยเห็ดไปคอยสางไปพี่น้องเอ้ยค่อยๆทำไปอยังกันเนาะพี่น้องเนาะไจะหาสิสำเร็จเอง ขอบคุณ FC ทุกทุกฐานที่คอยกดเปิดกดแยงกดไลค์กดแกดกดชร์ขอบคุณเอื้อยใจดีลลหลายๆท่านที่คอยเบิง่งคอยแงงยงเคยซัพพอร์ตตลอดมาเคยซัพพอร์ตคครอบรัวเฮาแล้วก็เมตตาคครอบรัวเฮาตลอดมาเนาะกราบขอบพระคุณจากใจหักและเคารพ FC ฟซีทุกๆ่านหละเด้อจะเด้อคอมเมนต์ได้ที่ว่าเฮ้ามันเป็นตอบรุนแรงกับกาวเถอขอไปหรือว่าคมเมนได้บริตตอบกันเนาะ <c oughs> เงอนี้เด็กน้อยเห็นผู้หนึ่งพี่น้องเมื่อวานเน่ยเกือบเป็นซีฟสองบอไม่ใช่ผู้หนึ่งว่านี่เกือบซีฟเด็กน้อยเขาหมากรถจกรถดุดเห็นบอกเขาเล่นแต่รถจกรถดุดเพาะว่าเด็กน้อยผู้ชายมืัอนี้เป็นวันเสาร์พี่น้องเอ้ยเด็กๆมือสองเฮียนเออมันคือแทงหัวบหล่นแบบนั้นดินกก่ยักษ์ล่มพี่น้องเอ้ยอ่า คนงานเพิ่นกะหลุดพิ่นกะลำบากแน่พี่น้องเลยเพราะว่ามันหักกระเหลวขาหวังบวชเฮงเนาะสองเดือนหอดบอกแล้วกัแปลงทางแน่เนี่ย้านมันขึ้นมาพี่น้องมันซีบืนว่านเกือบหลุดปีนเบยหลุดปีนบ่าว่าเนี่ยมันเงียงเยอะจะหนับเยอะแตกแม่บอก เมื่อคืนนี้ลูกชายไปนอนบ้านลังสีเขียวพี่น้องเมื่อคืนทำอะไรไปพี่น้องเยดินจนอ่อนเนียนเนียดอ้าดินนอ่อนนวดนวดนวดนว,นว,นวดลงพี่น้องเลยซี่เป็นกันเนาะ <c oughs> เอฟซีเพิ่นกะว่ามาว่าคือบ่ให้ทมาแม่ไปนอนเป็นหมูร้านเน่เิ่นก็เถ่าแล้วเนาะพี่น้องเนาะสิไปใส่ดิหนิเอาจะไปทองคิวโุ่นฮะแต่นี่นี่อ้าวขั้นลขั้นเลาไปพูดบอลนะไปเลยละไปแล้วไหมอ้าโหลดนี่เพราะเขาเขาเป่งหน้ารู้เลยเปงโลกของสตีดเก็บห้อยเกย์ไป เขาจิบอะไรบ้เขาจิบกิจไรบ้าแปลงหุ่นได้แถาเมื่อวานกระเบิดตังหลายพันโคพี่น้องเอ้ยเหมือนศาสรหุ่นได้แถวเอ็ดเสร็จจนบรได้มาสอยงานบ่าวบอยพี่น้องเอ้ยโดดก็ได้มาแก่กองบุญแกะเนี่ยโผล่ อากระแปลงว่านะี่เสียบ่าวบอยมาแปลงหายพี่น้องเลยเมิดอหาพันกว่าบาทเฮ้ยจังหาว่าวทึงใส่เลยบ่าวเอฟซีเพิ่มเหม็นมามเหมาะเหม็นตัวลาวดอกพี่น้องกับคนเหล้าขอนี้เลยเนาะว่าคือว่าให้ชาวแม่มานอนเป็นหมูร้านแนะ่ชาวแม่นะี่ยเพื่นนอนเผาหนองเพื่นตั้งแต่โซ่เนาะจนกระถางตาย จนกระทั่งแจกแล้วก็มานอนหลังจากน้องสาวเพิ่นเสียแล้วเนาะก็มานอนเป็นหมู่ลานมื้อนึงแล้วก็เฮานี่แหละบ่ให้เพิ่นมาเป็นห่วงสุขภาพเพิน่นเพิ่นก็เฒ่าแล้วอาอยุ70ปีแต่ว่าเพิ่นยังแข็งแรงผมเพิ่นน่ะถ้าบ่ยอมเาสิบอกพี่น,อน้องดอนปัง่ะเพิ่นก็ยอมเพิ่นยังบ่อยอม่องงอมาก็ขอบคุณเพิ่นน่แลสิเพิ่นบอกเนาะ FC ก็ได้ขอบคุณเพิ่นหลายๆที่เพิ่นเป็นห่วงสุเฮาแล้วก็เป็นห่วงบ่าวบอย แต่กันหลานๆทั้ง5คนเพิ่นก็เข้าใจอยู่ป้ากับเฒ่าแล้วเหลือผู้เดียวให้รักษาสุขภาพไว้มึงดูลูก13คนน่ะเหลือผู้เดียวคือเฒ่าแม่ผู้เดียวหั่นพี่น้องเอ้ยลูกของปอเฒ่าแม่เฒ่าก็เฮาก็บ่เคยปะบ่เคยไล่คันบ่ไปเฮาบ่ไปลูกเฮาก็ไปนะเพราะว่าลูกเฮาก็ใหญ่เป็นว้าวน้อยแล้วเนาะบอกให้ไปนอนก็ไปนอนบ่ได้ไปทางใหม่บ่ได้ไปเล่นสกลางค่ํากลางคืนก็ได้ สีปีเนาะน้อ,นอ,งนองดีแท็กกันเเปิ้ลเ,เป็นห่วงเน้องเอฟซีกับโบตีเพิ่นแหละแต่ล,ล้านๆเพิน่นกระบอกแล้วป้าเอ้ยบอกให้คือมองแม่น้องมินนี่กะบอกมากอายาเพป็นวะมือนะเพิ่นกระปหารล้านเพิ่นหาแม่มินนี่ผู้แม่แถวแม่นะไปจนจักโมงบุประมาณเที่ยงหรือที่สองนี่แหละพี่น้องพอน้องมินนี่เขามาส่ง ในซีรีส์วิวบรรยากาศทุง่งนาไปพร้อมแล้วก็ว่าไปนำน้องพี่น้องน้องบอกถือซาเ์าเเ้อพี่น้องด้ออันนี้คือฮาวเวอามาให้เอฟซีหาใจยันเอฟซีถามานะพี่น้องอีกเมื่อนี่มเมื่ออื่นคือสีอยากแลาอเมื่ออืนพี่น้องเลยเขาว่าอีกสองมือหนึ่งสองมือคือชีเอ้เล้วซีโบแล้วย่อนยางย่อนดินล่มดินข่านี่แหละมันลำบากพี่น้องรถเขาเจ้ากั บืนตายไปสดก็ได้เดี๋ยวนีเรล้วนี่ยครับกสีขึ้นรบบานสีเขียวนอะได้ยินข่าวว่าเห็ดกินเห็ดฝาเข่าไปยอยยะพ่อยะแม่ม,มื้อวันทีน8พี่น้องเลย ມັນບໍ່ແຮງເພິ່ນລົດສີເຫຼືອງພີ່ນ້ອງເອີຍ เพิ่นถ่อแม่บ่ไปก็อีกอย่างเนาะเจ๊ดำเพิ่นก็ไปเจ๊ดำก็เป็นลูกของเขาแม่นั่นแหละพี่น้องเลูกสาวกก FC ผู้นึงว่าเจสดกเจเป็นหยังกันเป็นเอื้อยแท้ๆพี่น้องแต่คนละพ่อพ่อแม่มีผัว3คนพี่น้องเฮาคือคนหลาและได้ได้ผู้เดียวผัวผู้สุดผัวคนสุดท้ายแล้วเนาะคนกกได้เจแล้วก็แม่น้องอาอยู่ีเกพี่น้องเอ้ยคนที่ตั้งบัญชีเฮาแหละพี่น้อง เปิดบัญชีเฮาอันแหละอยู่ซี่สกเกตเพิ่นก็นได้ลูก2คนเนาะเอื้อยเฮา,าอยู่ครับอยู่ซี่สกเกตน่ะก็ได้ไปส,ปสร้างครอบัวอยู่พุ่นแม่นยังให้ทอด20ปีแล้วบ่แล้วก็แม่น้องเอิ้นกะอึผัอวอีกคู้น,นึงเนาะของทําแม่อ่อ พ่อห้องน้องเอิญพ่อห้องแม่น้องเอิญนะ่ะก็เป็นญาติญาติของนางสนีนะั่นแหละพี่น้องนางสนีป่านะเป็นพี่น้องกันญาติญาติกันแต่พ,อ,พอจะดำนะ่ะอยู่กูแหละไปเมืองนอกพี่น้องอยู่สหรัฐอเมริกาแต่โบฮูอยู่หลัดใด้ค่ะคุณโบฮูแต่คนกระยั่งอยู่แถวคุเมืองเนานะ แต่บ้านของเพื่อนนาะยอยู่บ้านเพื่อนเฮีนพีน่น้องเลยทาง G. ชีชุมห้าวขวามไปอำเภอสนุมานเธอเลยอันนี้คือเขาบอก 4, เอฟซีเพื่อนชิมาติดตามใหม่นอกพเพื่อนบัจักพี่น้นาองเลยเพ่บัวจักเพื่อนไามเขาก็เลยมาวอา์กอกคลิปให้พเพื่อนได้เบิ่งได้ฟังเป็นแป้งขั้นไหนนะพี่นอ้องเลย เฟซี่เพื่อนก็บ,บอกว่าจะถิ่มจะปะบ่าวบอยเดอ้อบอกไปไซ้าดอกพี่น้องเพราะว่าเป็นเอื้อน้องกันแท้ะนะแม่เฮาแม่บ่าวบอยก็เป็นเอื้อน้องกันแท้ๆลูกแม่เดียวกันอีกเนาะพี่น้องเนาะพ่อมาแล้วปวดหัวเลยดินะพี่น้องพอเดียวแม่เดียวกับแม่บ่าวบอยนะแม่เฮานะตั้งแต่ว่าหน้าตา์น้ำบ่อคือกันกูหนึ่ง กูอะคนจอยโอ้ตื่นได้หามึงม่วกูอั่วแหลนอตึตะพื้นตะพื้นเอะตอนนี้กำลังเอาดินไปเทอยู่น้องแคเมเพื่อนซัะจอยนะพี่น้องเนาะอันนี้เขาก็มาสีแจ้งเหล็กหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ <c oughs> เกี่ยวกับเฮาแล้วก็เจดมแล้วก็บ,บ่าวป่วยนะพี่น้องเนาะ เพราะว่าคั่นบ่เว้าออกมาอีสิเพิ่นก็ถามหนาพี่น้องเนาะก็บอกให้เข้าใจซะด้วยเนาะซอยได้ซ่ําที่ซอยได้เนาะพี่น้องเนาะซอยเจ็บซอยไข่นะซอยบ่ได้เด้อพี่น้องเอ้ยซอยเบิ่งซอยแยงซอยเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานน่ะได้อันนี้คือความจริงพี่น้องบ่แม่นว่าเออเว้าแบบบ่อยากอยเฮาน่ะซอยเต็มที่แล้วก็เต็มใจ นำตาไลาออกมาจากกลบึงหัวใจพี่น้องไอโบได้ต่อแลแก่กับทั้งคนกับอ่านบอกเข้าใจเนาะพี่นอ้องจามาเพื่อนลังเดียวกันอนะไรพี่น้องว่ายัางผมมีเรื่องปิดบังกันดอกเฮ้ากับครอบครัวเขาบ่าวบอยไม่้องเท่นแม่หนีเงินค้ำถูกกีบสุกสตางเขายังเห็นเขายังหูจักจักจาไหนแหละพี่น้องกับบึง่งเอาเอาชืว่าเขาซาลอนพี่น้องอยิงสิบบคกขัง ของค่าใจอีกเนาะพี่น้องเนาะเงินค้ำถูกกีบถูกสตังของเรนน้องแต่ละคนเฮาหูจักกันเบิดของเฮาคือกันเอรนน้องกับหูจักเบิด์ครอบครัวบ่บ่อยนะ่ะวันนี้มีเรื่องปิดหลับปิดบังอย่างกันสี้ว่าออกมาให้มันเบิด์ตซาพี่น้องถึงสิบปรของค่าใจ <c oughs> แบบคนเฮามันก็ต้องมีธุระเนาะพี่น้องเนาะในครอบในครัวแต่ละครอบครัวน่ะพี่น้องอันนั้นคนคั่นบ่เห็นไปนัวนึงทําไมไม่ไปบ้านหลังสีเขียวเพิ่นว่าคนเฮามันก็ต้องมีทางไปบ้างในชีวิตเนาะพี่น้องมันก็ต้องมีธุระปะปังเพราะว่าเฮาก็ในครอบครัวของเฮาก็บ่มีไผมาอนแม่นบ่พี่น้องมีแต่ลูกเฮาก็ยังน้อยแม่เฮาก็เฒ่าัวเฮาก็นี่แหละผู้เดียวนี่บ่มีสามมีสี่พี่น้องเอ้ย กัดจนนิแลนนาแลนลังพี่น้องเอ้ยครอบครัวตัวเองกับพอแหงให้หน้าตะกะงวยควยไปเขาแหละคือเห็นแหลพี่น้องเอ้ยครอบครัวแต่ละคนพารก็เห็นเนาะมันเป็นระดัปัจจุบันแต่ละเมื่อตื่นเ้ามาเอาว่าพิษผ่าประกันได้กับถดอดคอไฟอะไรพี่น้องเอ้ยวอลายเกินไปวอลายก็บอกเป็นยาวอลพี่น้องวอาหน่อยแล้วเป็นยา แต่ว่าความจริงใจนะ่ะบางคนกาซิบอแนมบอเห็นเนาะพี่น้องคนเท่านะ่ะส่วนร้ายหมักเบิ่งคนแค่เปลือกนอกพี่น้องเลยส่วนร้อยบ่อคอยเบิ่งทางในคนบ่คคอยสิบบ่คคอยหูจักนะพี่น้องเลยถ้าตรงเบิ่งกันทางในหรือก็เบิ่งกันไปยาวๆจันเชื่อหูจะเพิ่มตัดสินหรือจะเพิ่มเ้าแหากันแม่นบอกพี่น้องเขาเ้าเนี่ยิจารณาที่ส้มคอมเมนต์มาได้พี่น้องจ้าฮาบอกว่าดอก ด่าแล้วก็ส้มแล้วก็บอกแล้วก็ะซอนเฮายินดีที่สิหักพังแล้วก็ยินดีสิปรับปรุงตัวเองค่ะแหละพี่น้องเลยนะขอกันคลิปหนาได้พี่น้องเด้อเอาไว้สำนีสกอร์สบายดีเด้อของนี้พี่น้องก็จทุกคน